พลพรรคนักปรุงครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับต้องบอกว่าประเทศไทยของเรานะครับมีผลผลิตมะพร้าวเนี่ยจัดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับคนไทยเราเองก็นิยมบริโภคมะพร้าวเพราะว่าเขามีรสชาติที่โดดเด่นนะครับทั้งรสหวานมันและก็มีความหอมอร่อยด้วยนะครับซึ่งมะพร้าวนี่นะครับนอกจากมีรสชาติที่ดีแล้วยังมีสรรพคุณดีๆมากมายไม่ว่าเป็นเรื่องของการขับพิษล้างของเสียในร่างกายแก้ร้อนในนะครับเนื่องจากว่ามะพร้าวเองเนี่ยเขามีฤทธิ์เย็นครับเมนูที่ผมนำมาฝากในวันนี้เป็นเมนูที่มีรสสัมผัสของมะพร้าวแสนอร่อยทุกเมนูถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราเข้าครัวลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ จริงๆแล้วเขามีชื่ออย่างเป็นทางการของเขาเลยนะครับว่าซาเตลิลิตนะครับซึ่งจะเป็นลักษณะของสเต๊ะสไตล์บาหลีอินโดนีเซียนั่นเองนะครับซึ่งความแตกต่างหลักๆที่จะแตกต่างจากเจ้าสเต๊ะสไตล์บ้านเราก็คือว่าสเต๊ะบ้านเราใช่ไหมครับเวลาที่เรานำไปย่างเนี่ยเราจะใช้เนื้อสัตว์เป็นชิ้นๆนะครับแต่ของบ้านเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของเนื้อบดซึ่งสามารถจะใช้เป็นเนื้อหมูก็ได้เนื้อวัวก็ได้เนื้อไก่ก็ได้หรือจะเป็นเนื้อปลาก็ยังได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำไปคลุกกับ เครื่องเทศสมุนไพรมากมายนะครับก่อนที่จะเสียบลงบนตะไคร้ก็ได้ไม้ไผ่ก็ได้หรืออ้อยก็ได้แล้วก็ไปย่างให้หอมเมนูที่เราจะทำวันนี้เรียกง่ายๆเป็นภาษาไทยแล้วกันครับว่าสเต๊ะบาหลีครับ ส่วนแรกที่เราจะต้องทำกันนั่นก็คือส่วนของตัวพริกแกงนะครับก็จะมีพริกจินดานะครับกระเทียม หอม กระชายเราก็ลอกผิวด้านนอกออกซอยครับผม ขิงนะครับก็ซอยเช่นเดียวกันข่า ขมิ้นเราใช้เป็นขมิ้นชันครับ ในการโขลกนะครับวันนี้ผมใช้พริกไทยดำแบบที่เป็นลักษณะทั้งเม็ดนะฮะคุณสมบัติของเขาดีนะครับเวลาคุณผู้ชมจะรับประทานเมนูอะไรเนี่ยครับถ้าเผื่อเราใส่พริกไทยดำลงไปเล็กน้อยเนี่ยนะฮะเขาช่วยละลายไขมันนั่นก็หมายความว่าเขาช่วยเราลดน้ำหนักนะครับนอกจากนั้นนะครับในพริกไทยดำก็ยังมีสารฟินอลิกแล้วก็พิเพอรีนนะครับซึ่งสารสองตัวนี้เนี่ยครับช่วยต้านอนุมูลอิสระครับเอาละใส่พริกไทยดำลงไปนะครับแล้วก็โขลกเบาๆก่อนครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่พริกจินดาลงไปครับแล้วก็ใส่เกลือครับเกลือเราก็ใช้ประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับเกลือก็จะทำให้พริกเนี่ยเขาแหลกได้ง่ายขึ้นนะฮะ นี่นะฮะเขาจะค่อนข้างแหลกนะครับ เราค่อยใส่หอมและกระเทียมนะครับเป็นสเต็ปต่อไปครับ เอาละครับ แหลกประมาณหนึ่งนะครับไม่ต้องแหลกมากนะครับแล้วเราก็ใส่ตระกูลขิงที่เหลือลงไปทั้งหมดนะครับประมาณหนึ่งก็พอแล้วนะครับไม่ต้องแหลกมากครับประมาณนี้ฮะ หลังจากนั้นเราใส่น้ำตาลปี๊บครับแล้วก็มีกะทิเพื่อปรุงรสนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราใส่น้ำตาลตอนหลังเดี๋ยวมันจะนวดเข้ากันยากนะครับละลายไปตั้งแต่ตอนนี้เลยครับแล้วก็จะมีมะนาวนะฮะ มะนาวนี่เราใช้ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งคนให้ทุกอย่างกระจายกระจาย เข้ากันดีนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาใส่ในส่วนประกอบของเนื้อหมูครับใส่มะพร้าวขูดฝอยลงไปครับ และนี่ก็เป็นใบมะกรูดซอยครับ นวดเคล้าส่วนประกอบทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับหลังจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเอามาเขาเรียกว่าพอกครับตะไคร้นะครับ เราหั่นสักประมาณเท่าเท่านี้ครับ ก่อนที่เราจะเอา โปะลงไปนะครับเราทุบเบาๆครับ แล้วก็พอกลงไปครับอ่าละครับลักษณะนี้ครับเราก็ทำครบนะฮะสูตรนี้ก็จะได้ทั้งหมดประมาณสิบไม้ครับ เอาละครับวันนี้นะฮะพลย่างบนเตาเตาถ่านครับ แต่ถ้าเบื่อคุณผู้ชมไม่มีเตาถ่านก็ไม่ต้องอุตสาหะอะไรมากมายนะครับย่างในเตาอบใช้โปรแกรมย่างไฟบนหรือว่าเราย่างบนกระทะก็ได้ครับ สี่ถึงห้า นาทีแล้วเราก็ค่อยพลิกด้าน การย่างบนเตาถ่านผมก็ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่า กลิ่นหอมของตะไคร้เนี่ยนะครับเขาจะออกมาด้วยนะฮะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับรสชาติของเขาก็จะค่อนข้างจัดจ้านนิดหนึ่งถ้าคุณผู้ชมต้องการหาอะไรที่ตัดรสเราอาจจะเสิร์ฟกับน้ำอาจาดง่ายๆก็ได้ครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่มีสัมผัสของมะพร้าวสะเต๊ะบาหลีครับ ที่อยู่ในมือของพลนะครับอันนี้เป็นยอดมะพร้าวนะฮะจุดเด่นของยอดมะพร้าวก็คือตัวเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างจะกรุบกรอบนิดๆนะครับแล้วก็ความหอมของเขาครับเราจะนำยอดมะพร้าวมาปรุงเป็นเมนูสไตล์ไทยๆง่ายๆนะครับยอดมะพร้าวต้มกะทิสดครับ นอกจากยอดมะพร้าวแล้วเรายังมีมะพร้าวขูดขาวซึ่งเป็นมะพร้าวขูดขาวจากมะพร้าวห้าวนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาคั้นกะทิสดๆให้ดูนะครับ เริ่มจากการคั้นตัวหัวกะทิก่อนหัวกะทิเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่น้ำอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ เราใช้มะพร้าวขูดทั้งหมดหนึ่งโลนะครับ แล้วเราก็ตักทีละน้อยฮะอันนี้ก็เป็นส่วนของหัวนะฮะเราก็เอาตัวที่เราคั้นแล้วเนี่ยครับ ใส่ลงไปพักไว้ก่อนครับ สำหรับตัวมะพร้าว หนึ่งกิโลนะครับผมได้หัวกะทิมาทั้งหมดสามส่วนสี่ถ้วยนะครับส่วนตรงมะพร้าวที่เราคั้นแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาคั้นอีกทีนะครับซึ่งเป็นน้ำที่สองครับเราใช้น้ำอุ่นนะฮะค่อยๆใส่ลงไปทีละนิดเราใส่ลงไปเราเคล้ากันก่อนนะครับ ดูนะครับแล้วเราก็คั้นหางกะทิครับผม สำหรับตัวน้ำกะทิที่สองนะครับหรือตัวหางกะทิเนี่ยครับวันนี้ผมใช้น้ำอุ่นนะครับแต่บางคนที่เขาพิถีพิถันหน่อยนะครับร้านอาหารบางร้านที่ขายราคาค่อนข้างสูงเขาก็จะใช้น้ำลอยดอกไม้ในการคั้นนะครับหรือบางคนก็จะใช้น้ำมะพร้าวนี่แหละครับในการคั้นครับ เอาละครับผมผมนี่ได้อยู่ประมาณสามถ้วยครึ่งครับสำหรับยอดมะพร้าวนะครับเราก็หั่นให้เป็นแผ่นบางๆนะฮะแล้วก็ผมมีชามใส่น้ำนะฮะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ แล้วเราก็นำยอดมะพร้าวเนี่ยลงไปล้างน้ำสักครั้งหนึ่งครับ เอาละพักไว้นะฮะ หางกะทิที่เราได้ทั้งหมดนะครับวันนี้เราใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ตั้งไฟครับ ในการทำเมนูอะไรที่เป็นเกี่ยวกับชามน้ำเนี่ยนะครับ คุณภาพของสเตนเลสเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อสมมุติเราไปใช้พวกอลูมิเนียมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับบางทีมันจะมีการทำปฏิกิริยากับรสชาติที่เราปรุงลงไปได้นะครับสเตนเลสจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าหม้อใบนี้ครับต้องบอกว่าใช้ได้ทั้งเตาแก๊สเตาไฟฟ้าเตา induction ที่สำคัญเวลาใช้กับเตาแก๊สนะครับคุณผู้ชมถ้าเผื่อบางบ้านเนี่ยไฟลามขึ้นมาด้านข้างหม้อเวลาเราไปจับหูเนี่ยไม่อันตรายครับเพราะว่าจะไม่ร้อนครับเอาละเรานำตัวของหางกะทินะครับมาตั้งไฟนะครับแล้วก็คอยให้เขาเดือดก่อนครับ พอหางกะทิเริ่มเดือดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสครับสิ่งแรกเลยที่ใส่ลงไปได้เลยนะครับเกลือครับผม แล้วเราก็จะใส่หอมแดงนะฮะลงไปให้ตัวต้มกะทิของเราเนี่ยมีรสชาติที่หอม น้ำตาลปี๊บครับ พริกไทยดำครับนิดหนึ่งนะฮะครั้นเบาๆ แล้วเราก็จะมีกะปิครับเราใส่น้ำกะทิเนี่ยลงไปคนกับกะปินิดหนึ่งก่อนขั้นตอนนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะทำให้กะปิเนี่ยละลายได้ง่ายแล้วบางทีมีเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยนะครับที่ซ่อนตัวอยู่ในกะปิเนี่ยเราก็จะได้เห็นนอกจากตอนนี้เลยก่อนที่เราจะใส่ลงไปนะครับพอเขาเดือดแล้วเราไม่ต้องไฟแรงมากนะครับคนเบาๆไม่ให้กะทิเป็นลูกนะครับพอทุกอย่างเดือดอีกครั้ง เราใส่กุ้งครับผมแล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงเม็ดมะม่วงนี่เราต้องทอดหรือเราต้องเอาไปอบไปคั่วก่อนนะครับ คนเบาๆครับ ตอนที่เราใส่กุ้งลงไปใช่ไหมครับตัวน้ำกะทิเขาก็จะหายเดือดใช่ไหมครับพอเดือดอีกทีแปลว่าอะไรแปลว่ากุ้งสุกดีแล้วเราใส่นี่เลยครับยอดมะพร้าวนะฮะที่เราแช่น้ำเกลือไว้ แล้วก็ใส่ลงไป พอส่วนประกอบเดือดอีกครั้งหนึ่งใช้ได้แล้วครับผมเราใส่ชะอมลงไปครับชะอมใส่ลงไปเพื่อลดกลิ่นของกะปินะครับแล้วก็เมื่อกี้หัวกะทิที่เราคั้นออกมานะครับใส่สักประมาณ ครึ่งถ้วยพอแล้วครับแล้วก็ปิดไฟได้เลยทันทีครับ คนเบาๆครับ เสร็จเรียบร้อยครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีสัมผัสของมะพร้าวนะครับรสชาติกลมกล่อมก็มาจากทั้งตัวของกะทิแล้วกะปิแล้วก็เครื่องปรุงรสอื่นๆนะครับและนี่ก็คือเมนูยอดมะพร้าวต้มกะทิสดครับ มาทำอะไรที่มีรสชาติสดชื่นกันบ้างดีกว่านะครับผมจะทำหมูทอดฮะสไตล์คล้ายๆทงคัตสึของญี่ปุ่นครับแต่เราจะทำให้มีมิติมากยิ่งขึ้นโดยการใส่เครื่องเทศลงไปเยอะๆนะครับแล้วตัวเกล็ดขนมปังเนี่ยเราจะสอดแทรกมะพร้าวเข้าไปด้วยครับรับประทานกับอะไรที่สดชื่นที่มีส่วนประกอบของสับปะรดแบบนี้นะครับเมนูนี้หมูมะพร้าวกับซัลซ่าสับปะรดครับ ก่อนอื่นนะฮะเรามาทำตัวซาลซ่าก่อนดีกว่าเพราะว่าเราควรจะเตรียมไว้นิดนึงรสเขาจะได้ผสานเข้ากันดีนะครับก็น้ำมันนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ปรุงรสน้ำมันง่ายๆครับด้วยมะนาวมะนาวสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับปรุงรสด้วยเกลือครับ ผมก็จะมีหอมสเปนนะครับเราหั่นเป็นเต๋าสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วก็จะมีมะเขือเทศมะเขือเทศก็คือเราหั่นครึ่งเอาส่วนตรงกลางออกนะครับที่เป็นไส้แล้วก็หั่นเป็นเต๋าๆครับผมมีพริกชี้ฟ้าหั่นเป็นแว่นๆนะครับ เคล้าให้เข้ากันก่อนนะฮะ สุดท้ายก็เป็นสับปะรดครับ แล้วก็เพิ่มอะไรที่มีสีสันลงไปนะครับก็ผักชีครับเด็ดเป็นใบๆก็ได้ครับผมเคล้าให้เข้ากันนะครับอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่จะทำให้ซาลซ่าของเราเนี่ยมีความโดดเด่นวันนี้นะฮะผมใส่มะกอกครับผมเราใช้เป็นมะกอกเขียวก็ได้มะกอกดำก็ได้นะครับเราใช้ประมาณห้าสิบกรัมมะกอกนี่เขากินกินแบบนี้ได้เลยนะครับบางคนก็นิยมเอาไปปรุงอาหารบ้าง ก็แล้วแต่ที่เราชอบนะครับเราหั่นให้เป็นแว่นๆนะครับ อ่ะใส่ลงไปด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมอยากจะใส่ส่วนประกอบอื่นมากกว่านี้ก็ได้นะครับ มันก็จะยิ่งทำให้รสชาติของตัวซาลซ่าของเราเนี่ยมีความหลากหลายขึ้นสิ่งที่เราสามารถใส่ได้นะครับเราสามารถใส่ทับทิมเราสามารถใส่มะม่วงนะครับก็เข้ากันครับอ้าวแช่เย็นพักไว้ครับผมให้รสชาติทุกอย่างเนี่ยกลมกล่อมแล้วก็เข้ากันดีครับส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนประกอบของหมูนะครับเราก็จะมีตัวแป้งนะครับผมจะปรุงรสแป้งนิดนึง cayenne pepper ผมใช้ครึ่งช้อนชานะฮะยี่หร่าใส่แค่พอตัดรสนะฮะเพราะว่ายี่หร่ากลิ่นจะค่อนข้างแรงใส่ประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสี่พอแล้วครับ แล้วก็ smoked paprika ครับใส่ลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ครับเกลือนิดนึงก็ได้ครับ พักไว้นะครับไข่ไก่เราก็ตีใส่ ชามนะฮะ พักไว้นะครับวันนี้นะครับนอกจากที่เราจะคลุกกับมะพร้าวแล้วผมจะคลุกกับเกล็ดขนมปังด้วยครับเกล็ดขนมปังที่ผมใช้เนี่ยต้องบอกว่าเกล็ดเขาจะมีลักษณะที่ใหญ่นะครับกรอบฟูนุ่มนอกจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้ชุบตัวหมูของเรานำไปทอดแล้วยังกรอบนานไม่อมน้ำมันที่สำคัญไม่มีสารฟอกขาวด้วยครับอ่าอันนี้ผมชั่งออกมาแล้วนะครับเรียบร้อยเราจะใช้ทั้งหมดเท่านี้นะฮะสิ่งต่อไปก็คือว่าเราจะใส่มะพร้าวลงไปผสมครับ สำหรับตัวชิ้นหมูนะครับเราจะทุบเขานิดหนึ่งครับ เพื่อให้เขามีลักษณะบางลงนะครับเราใช้ส้อมจิ้มครับจิ้มให้ทั่วๆนะฮะ มันจะมีส่วนของไขมันนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับตัดให้เขาขาดออกจากกันนะครับเวลาที่ไปทอดชิ้นก็จะไม่งอครับ เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับว่าเราทอดเราต้องใช้น้ำมันครับผมใช้น้ำมันรำข้าวนะครับใส่ลงไปก็ สูงสักประมาณหนึ่งเซนพอแล้วครับกลับมาที่ชิ้นเนื้อหมูของเราหลังจากนั้นง่ายๆนะครับชุบแป้งแห้งชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังที่มีส่วนประกอบของมะพร้าวนะครับ พอน้ำมันร้อนดีแล้วเราใส่ชิ้นหมูของเราลงไปเลยครับ เวลาที่เราทอดเราก็จะได้กลิ่นหอมๆของมะพร้าวออกมาด้วย ทอดจนสีสวยนะฮะ ประมาณ ด้านละ สามถึงสี่ นาทีนะครับเรานำขึ้นมาพักบนตะแกรงน้ำมันนิดหนึ่งนะครับ สีสวยมากทีเดียวฮะ เราต้องบอกว่าคุณผู้ชมดูจากภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้กลิ่นครับถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะรู้ว่าสิ่งที่แตกต่างจากการคลุกเกล็ดขนมปังทอดแบบทั่วๆไปนะครับก็คือความหอมของมะพร้าวนะครับเอาละซาลซ่าครับที่เราได้ทำเตรียมไว้ครับ ถือว่าครบรสพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะฮะที่มีสัมผัสของมะพร้าวซ่อนอยู่ด้วยเช่นกันครับและนี่ก็คือหมูมะพร้าวกับซัลซ่าสับปะรดครับ เมนูสุดท้ายต้องทำของหวานอย่างแน่นอนนะครับของหวานที่มีกลิ่นอายและรสชาติของมะพร้าวสูตรนี้นะครับผมจะทำพุดดิ้งครับพุดดิ้งแบบที่ผมจะทำเนี่ยเขาเรียกว่า self sauce พุดดิ้งเป็นพุดดิ้งแบบที่มีซอสในตัวเองนะครับเราจะอบในพิมพ์ลักษณะนี้คือเป็นพิมพ์ที่เข้าเตาอบได้แล้วก็ต้องหนานิดหนึ่งนะครับซอสเนี่ยจะอยู่ข้างล่างตัวพุดดิ้งจะอยู่ด้านบนซึ่งพุดดิ้งในวันนี้แน่นอนครับต้องมีรสชาติของมะพร้าวส่วนตัวซอสเนี่ยครับจะเป็นซอสที่มีรสของบลูเบอร์รี่เมนูนี้พุดดิ้งมะพร้าวซอสบลูเบอร์รี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวส่วนประกอบของแห้งก่อนครับซึ่งของแห้งเนี่ยอย่างแรกเลยที่เรามีนะครับก็คือตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์ เราจะใส่ผงฟูลงไปครับ นอกจากนี้นะครับเราจะมีมะพร้าวด้วยครับมะพร้าวที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับอันนี้จะเป็นแบบมะพร้าวชิป ต้องระวังนิดนึงนะครับเวลาที่เราซื้อในตลาดเนี่ยฮะเขาจะมีแบบเป็นมะพร้าวแก้วมะพร้าวแก้วนี่เขาจะมีรสหวานมาด้วยแต่ที่เป็นชิปแบบนี้เนี่ยนะครับ จะไม่มีรสหวานครับเขาจะมาในลักษณะที่ เป็นแผ่นบางๆนะครับเราสามารถนำมาคั่วนำมาอบเอาไปทำอาหารไทยก็สวยนะครับอย่างเมนูพวกยำส้มโออะไรที่เราต้องใช้มะพร้าวแห้งบางทีเรามีเป็นชิ้นๆให้เห็นมันก็จะมีความสวยงามขึ้นนะครับเราใช้ทั้งหมดห้าสิบกรัมครับ บดสับครับผม อ่าใช้ได้แล้วครับเสร็จแล้วนะครับเราร่อนแป้ง กับผงฟู แล้วเราก็ใส่มะพร้าวที่เราป่นไว้ลงไป รวมถึงน้ำตาลทรายครับ คนให้เข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับผมน้ำใบเตยใส่ลงไปผสมกับกะทิ ใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง เรามีเนยละลายนะครับ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ แล้วก็ใส่ลงไปในส่วนประกอบของแห้งเสร็จแล้วครับตัวพุดดิ้งมีเท่านี้จริงๆคนให้ส่วนประกอบเข้ากันดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เป็นส่วนของตัวซอสนะครับวันนี้ผมใช้เป็นบลูเบอรี่ preserve นะครับเวลาที่คุณผู้ชมไปซื้อแยมเนี่ยครับเราจะเห็นแบบบางทีเขามีหลายคำมากเลย คำว่า preserve คำว่าแยมบางทีเรียกว่าเจลลี่เลยแตกต่างกันอย่างไรนะครับถ้าเผื่อเป็น preserve เนี่ยครับเวลาที่เขาทำเนี่ยเขาจะทำจากผลไม้ทั้งผลถ้าเผื่อเป็นแยมเนี่ยเขาจะทำจากผลไม้ที่ถูก crush หรือถูกบดให้แหลกก่อนนะครับส่วนเจลลี่เนี่ยใช้น้ำอย่างเดียวเท่านั้นเองครับเราจะใช้ตัว blueberry preserve เนี่ยนะครับทั้งหมดสองร้อยกรัมครับเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปใน ในถาดอบของเราเลยครับเนื้อเขาจะหนานิดนึงนะฮะถ้าเผื่อเราอบเป็นซอสเนี่ยเราอยากให้เขาบางลงเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับถือว่าเป็นการปรุงรสด้วยก็ใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะตัวพุดดิ้งของเรานะครับเราใส่ลงไปทีละน้อยนะครับเพราะเราต้องเกลี่ยให้ทั่วครับ เกลี่ยให้ผิวด้านบน เรียบเสมอเท่าๆกันนะครับ นอกจากมะพร้าวแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะใส่เจ้าตัวนี้ด้วยครับอัลมอนด์สไลซ์ซึ่งเราบอกว่ารสชาติของอัลมอนด์ตัวนี้ก็เข้ากันได้ดีกับเจ้ามะพร้าวของเรานะครับ เราใช้ประมาณสักสามสิบกรัมตัวอัลมอนด์เนี่ยนะฮะนอกจากเพิ่มความสวยงามให้กับพุดดิ้งของเราแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับเวลาที่เรารับประทานเป็นประจำเนี่ยก็จะทำให้เราดูอ่อนวัยนะครับแล้วก็อ่อนเยาว์นะฮะเอาละเดี๋ยวผมจะคุมฟอยล์ไว้นะครับคุมไว้เฉพาะที่ด้านบนนะฮะ เพื่อไม่ให้เขาแห้งใช้ถาดอบที่ใหญ่กว่าตัวภาชนะของเรานะครับใส่ซอสลงไปแบบนี้ครับผมแล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไป เราใช้เวลาในการอบนะครับทั้งหมด สี่สิบ นาทีครับ ซึ่ง สิบ นาทีสุดท้ายเราจะค่อยเอาฟลอยด์ออกจากผิวหน้าของพุดดิ้งเราครับ เอาละครับ สิบ นาทีหลังนะฮะ เราก็อบให้สีผิวของพุดดิ้งเนี่ยนะครับ เขามีออกสีน้ำตาลนิดๆครับ อัลมอนด์ที่อยู่ด้านบนสีสวยนะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับ พุดดิ้งก็ต้องสุกด้วยนะครับผม วิธีการ test ว่าเขาสุกแล้วหรือยังนะครับ เราเอาเนี่ยฮะไม้จิ้มลงไปเหมือนการเหมือนทำเค้กเลยครับ ดึงขึ้นมาเนี่ยครับ ไม่มีอะไรที่แฉะแล้วก็แปลว่าใช้ได้แล้วครับ ก่อนเสิร์ฟนะครับ โรยไอซิ่งลงไปบางๆครับ ถ้าคุณผู้ชมหาบลูเบอรี่สดได้นะครับ สวยๆ เราก็สามารถเอามาแต่งหน้าได้ครับเนี่ยฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า self sauce กันยังไงนะครับเอาละครับ เห็นไหมฮะ ซอสก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็อย่าลืมตักออกมาด้วยนะครับ เหตุผลที่เขาเรียกว่า self sauce พุดดิ้งนั่นก็สื่อถึงพุดดิ้งที่มีซอสอยู่ในตัวเองครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานเมนูแบบนี้นะครับ นิยมที่จะรับประทานอุ่นๆนะครับ ไม่รับประทานเย็นครับ และนี่ก็คือหนึ่งรสชาติหวานๆที่มีรสชาติของมะพร้าวอยู่ด้วยครับ พุดดิ้งมะพร้าวซอสบลูเบอรี่ครับ แฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการอาหารดีๆ อย่างพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับ กดปุ่ม subscribe เลยครับ